เรื่องแรกของเบรกนี้เป็นเรื่องของการมาแจ้ง เรื่องนี้ไปดูการแจ้งที่อุทานได้คำเดียวว่าตายตาย
สวัสดีค่ะนงรักมนตรีคลัง ช่วยงานทะเบียนเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เป็นวันจันทร์คนเยอะมาก
คุณเจ้าหน้าที่กำลังทำงานแหมวันนี้คนมาติดต่อเยอะเลยครับ
พี่พี่ครับผมขอลัดคิวหน่อยครับ
เฮ้ยจะลัดคิวอะไรเล่าเขาเข้าคิวกันอยู่ตั้งนานแล้ว
พี่พี่พี่ ไม่ได้ไม่ได้พี่พี่ผมขอลัดคิวหน่อยเอ็งจะลัดคิวทำไมพ่อเองตายเหรอครับพ่อผมตายครับพ่อผมตายอ๋อ
อย่าเลย เอ้าไม่มีพ่อเขาตายจริงว่ะแต่ก็นะพ่อตายมาแจ้งตายก็ไม่น่ามีเหตุลัดคิวนี่นะ
ครับพ่อผมตายอ๋อ คือคือเอ้ยถึงแม้ว่าพ่อเองตายเองก็ต้องต่อคิวอ่ะ ใช่ พี่พี่ให้ผมลัดคิวเถอะพ่อผมตายไม่มีญาติที่ไหนเลยไม่มีญาติแล้วเกี่ยวอะไรวะเกี่ยวสิครับเกี่ยวยังไงไม่มีญาติผมก็เลยต้องเอาศพพ่อมาด้วย
สวัสดีครับคุณพ่อเฮ้ยศพศพ
พ่อเขาไม่ให้รัดคิวพ่อนอนสูดอากาศให้สบายก่อนนะ
อ้าวโอ้โหเปิดด้วยเปิดทำไมเหม็นเน่าเละเทะเลยเฮ้ย
พี่พ่อมาช่วยกันเลยให้มาทำเลยพ่อมาตายพ่อมาตายเลยพี่พี่ขอบคุณมากครับพี่
เออทำเลยลัดคิวไปเลยลัดกี่คิวก็ลัดไปเลยเฮ้ยพ่อลูกคู่นี้คบยากจังวะโดยเฉพาะพ่อเนี่ยคบไม่ได้แล้ว
ขอลัดคิวได้ไหมเออได้เพราะว่าเขาเอาศพมาศพก็จะเน่านะคะ
รีบๆทำให้ก็ดีนะ เพราะถ้าช้าเดี๋ยวมืดมันจะน่ากลัว
ขอขอบคุณคุณนงลักษณ์มนตรีคลังช่วยงานทะเบียนเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เจ้าของเรื่องเอาศพมาแจ้ง